สวัสดีครับ เช้านี้เราพาทุกท่านมาที่เขานางหงส์ครับ เขาในตำนาน ของ ตำบลถ้ำทองหลางอำเภอตะปุดนะครับ จังหวัดพังงาครับ อยู่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปเดี๋ยวนายหัวลงไป วันนี้เช้านี้เราจะพามา เลี้ยงไข่มุกครับ พังไข่มุก อยู่ในหุบเขา เขานางหงส์ครับ ช้างช่วงนี้ก็ จะเป็น แมลงกัดเกาะผิวหนังนะครับ ภาษาใต้เรียกว่าตอแรครับ ก็ ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ไปฉีดฐานทัพมาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ ก็มาฉีดยา แมลงเกาะผิวหนังของพังไข่มุกอีกครับ มาดูหญ้าความอุดมสมบูรณ์ครับ ร่องห้วย ก่อนไปทำงานก็ พามาเลี้ยงช้างกันก่อนนะครับ ดูหญ้าครับ อาหารการกินในหุบเขาครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ดูครับ เป็นเนินเขา หุบเขาร่องห้วยตามลำคลองครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ ควานลงไปครับ โอ้ย อยู่กับธรรมชาติครับ อ๋อเห็นแล้วครับ มุก เออมุก โตเร็วครับ เรื่องอะไรล่ะ ลำยาวเลย นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าช้างถึงน้ำถึงหญ้าครับ เอ้า ไข่มุก ดื้อไม้ ดื้อด้านไม้นี่เหรอ ฮะ ดื้อด้านไม้นี่ บอกก่อนเร็ว ดื้อด้านไม้ครับ เดี๋ยวฉีดยาก่อน ไหนอะ ตัวไหนตรงไหนอะ เป็นตัวไหมอะ ฮะ เริ่มลงนะ เอา เออ ครับ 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 ไหนเป็นตัว ไม่ลงที เอา ไหน
ว่านั่นมันเป็นส่วนตุ้ม
ไม่ใช่ ฉีดเลยวะเนี่ย เอา เอา ถือกล้อง เอาฉีดเลยวะเร็ว เอา เฮ้ย เดี๋ยวใจอะ คลำแรงหน้าเลย เอา ไปเนียบกันเลยเว้ย เตรียมฉีด เอา ถือกล้อง เอา ไปฉีดยาก่อน เอา เอา เออ เนี่ย เนี่ย เออ เออ นี่ ดินตาย โอ้ ดินเลย เนื้อมันนัวลำ มันนัวลำ ลำตอนนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา ตัว ทุ่มแล้ว ทุ่ม ทุ่มแล้ว ทุ่ม ทุ่มเรียน อาบน้ำก่อน เรียน ขอ หน้านี่ก่อนหน่อย ทุ่มเรียกทุ่ม เดี๋ยวลงไปขึ้น ทุ่มเรียก ทุ่มเรียก ทุ่มทุ่มเรียกทุ่มเรียกทุ่ม หันหน้าไปข้างหน้าหันหน้าไปข้างบนนู้นห้ามตีลง เขาไป กี่เดี๋ยวเราไปนี่ มา มา พ่อเคยนี่
พ่อไปยินโน่นเนี่ย ไอ้นู่นป่าทำดำมันแก้ให้
เอามากินแล้ว ทุ่มเรียกทุ่ม ทุ่มเรียก มานี่มา มา ทุ่มเรียกทุ่ม ทุ่มเรียก ทุ่มเรียกทุ่ม ทุ่มเรียกทุ่ม ทุ่มเรียก
ดู ดูเดี๋ยวนี้ลง
ทุ่มเรียก
ดู
ทุ่มเรียกทุ่มเรียกทุ่มเรียกทุ่มทุ่มทุ่มเรียก
ดูเด็ดดู
ทุ่มเรียกทุ่มทุ่มเรียกทุ่ม ทุ่มเรียกทุ่ม เดี๋ยวลองเรียกลองเรียกลองเรียกทุ่มเรียกทุ่ม ทุ่มเรียกทุ่ม เอา เพื่อลูกค้าไหนด้วยเดือดร้อนรอยอ่ะ อาบน้ำให้เช้าๆนี่ เอา ดินโอ้ดิน เรียกทุ่มเรียก เรียกใจอ่ะ อาบน้ำช้างกันครับเช้าๆครับไอตัวเย็นๆอะไรกินหญ้าแล้ว ช้างจริงๆแล้วก็ชอบอยู่กับธรรมชาตินะครับ ชอบอยู่กับป่ากับเขาอยู่กับทุ่งนานะครับเขาจะได้เล่น ลำได้แล้ว ลำได้แล้ว นู่นบนนู่นมันจะกินได้หยิบขึ้นมากินมันนู่นมาลำตัวนี้มา ฮะ ไม่ตึงทีเอาโน้นบนนู่นไม่ตึงอ่ะ นี่ลำตัวนี้ ไม่ถึงน้ำแต่ว่า ไม่ถึงน้ำมัน ไปเลยนายาวไปทำงานแล้ว แกรักแกไหมอ่ะ แกรักแล้วไหมวะ โอ้ย หอบกับเจ้า ออกกำลังกาย ดูกับพังไข่มุก ยาราดกับภาษาไทยเรียกยาราดกับ ช้างชอบกินครับ <coughs> นี่ไผ่เมี่ยงกับไผ่เมี่ยง อ่อนๆใบอ่อนๆมีนอไผ่ช่วงนี้เป็น อะไรที่ช้างชอบกับไผ่ชนิดนี้ครับ <coughs> โอ้ย รกแต่ไม่รู้ยากกับความอุดมสมบูรณ์ครับ ภาคใต้ โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด โอเคครับ ไปลุยกันต่อครับสวัสดีครับ